ตัวแรกมาแล้วครับนะนะ ดูเลยครับ ตัวสวยนะครับ หมายก็ นี่ครับตีตรงนี้ครับสองไม้ ริมข้างถนนเลยครับนะนะ นี่ครับตีไปตรงนี้หมายก็ไม่ได้ว่า สวยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ลองตีดูครับนะนะ นี่ก็เป็นตัวแรก ก็กบยางก็กัดเข้าไปเกือบจะมิดคอเลยครับนะนะ ก็อยู่ประมาณสัก สองสามขีดครับ ยังไงตัวแรกเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนนะครับ ยังเข้าไม่ถึงหมายเลยครับเดี๋ยวดูเวลาก่อนเพราะว่า ผมขับรถออกมานี่ก็สายแล้วนะครับนะนะ ดูเวลาก่อนนะ โอ้เก้าโมงแล้วครับนะนะ เก้าโมงแล้วผมมา เพิ่งออกจากเพิ่งออกจากที่พักครับ นี่ก็เป็นตัวแรกนะครับตีสองไม้ กัดเลยครับ ครับสองไม้ กับกบยางช่างหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราตี อ่าเยาะอ่าสวนลมอย่างนี้ครับตีแล้วไม่ให้ฟู่เราตีอย่างไรกันนะครับถ้ารอกนะนะมีการแต่งมาแล้วหรือปรับมาแล้วหรือรอกราคาที่ มันแพงหน่อยมันก็จะตีง่ายคุมง่ายเพราะว่ามันมีตัว อ่าหน่วงนะครับแต่อย่างของผมนี้ราคาก็แค่สี่ร้อยห้าร้อยครับแต่ผมมาเปลี่ยนแค่ตัวของสปูล แต่เวลาการคุมนะครับเวลาการคุมว่าตียังไงมันจะไม่ฟู่นะครับนะนะเราใช้ตัวของ ปลายปลายนิ้วโป้งนะครับแตะที่ขอบ ขอบของแกนขอบของสปูลอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้มันไม่ฟู่ครับบางนะบางคนนี่แตะเข้าไปที่ตัวของสปูลเลยนะครับมันก็ยังฟู่อยู่นะครับนะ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 ลองนำเทคนิคนี้ไปดูนะครับเวลาเราตีนะครับ เนี่ยครับ ผมแตะเนี่ยครับผมแตะแค่แค่ตัวของขอบอย่างนี้นะครับนะนะ โอกาสที่มันฟู่มันจะน้อยมากครับ เดี๋ยวผมตีให้ดูอีกทีนะครับนะนะ ตัวของ อ่าตัวของ หน่วงผมก็ปรับตามปกติเลยนะครับนะนะแต่เวลาเราตีเราใช้ เราใช้หัวแม่โป้นี่ครับหัวมือนี่ครับมาแตะที่ขอบนะครับถ้าคนถนัดซ้าย ถ้าคนถนัดซ้ายก็แตะด้านนี้นะครับ ถ้าคนถนัดขวาก็แตะด้านนี้นะครับนะนะ ลองดูครับ เนี่ยครับ ผมแตะประมาณนี้ครับนะนะ ด้านในก็จะไม่ฟู่เลยครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับนะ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 ลองนำนำไปปรับแล้วก็ลองไปใช้ดูนะครับ ผมว่านะนะบางคนอ่าจะมีปัญหากับการตี อ่าต้านลมอย่างเงี้ยครับ โอกาสฟู่มันก็จะสูงครับนะนะนะลองนำเทคนิคของผมไปใช้ดูนะครับ แต่ถ้านะนะท่านใดที่ มีรอกราคาแพงๆแล้ว เวลาปรับหน่วงแล้วก็ไม่จำเป็นนะครับตียังไงตีปล่อยจับจับด้ามคันอย่างนี้ไว้ก็ไม่ฟู่นะครับถ้าราคารอกที่มันแพงนะครับแต่ถ้านานาท่านใดที่เป็นรอกราคาถูกหรือ เป็นนานาที่เพิ่งหัดตกหรืออ่ามือใหม่หัดตกใหม่ๆนะครับลองนำเทคนิคนี้ของผมไปใช้ดูนะครับ นะครับ เราตีตีไปอย่างนี้นะครับ เราก็แตะที่ขอบ นี่ครับเราตีไปอย่างนี้ แล้วเราก็แตะที่ขอบอย่างนี้นะครับ แล้วก็บิด บิดมืออย่างนี้นิดหนึ่งนะครับนะนะเอ็นอ่าตัวของสาย พี อี มันก็จะออกดีแล้วก็โอกาสอ่าการฟู่ มันก็จะมีน้อยมากครับนะนะมันก็จะไหลออกไป นะครับ แล้วมันก็จะทำระยะได้ไม่ ไม่ได้แตกต่างกับเราตีตามลมเลยนะครับนะนะ เดี๋ยวผมตีให้ดูอีกทีครับ นี่ครับ เวลาเราจับ เราก็จับตามปกติเลยครับแต่เวลาเราตีเราคว่ำมือลงอย่างนี้นิดหนึ่งนะครับเพื่อให้หัว อ่าแม่โป้เรา มาแตะที่ขอบของ อ่าแกนนี่นะครับ นะครับนะนะพอผมปล่อยนี่คือ อ่ากบยางช่างหนึ่ง สี่จุดห้า เซนมีน้ำหนักนะครับเนี่ยผมปล่อยก็จะไหลเลยครับนะนะเห็นไหมครับ ผมปล่อยก็จะไหลเลย ครับ ยิ่งเรามาตีอ่าสวนลมอย่างนี้โอกาสฟู่สูงมากครับนะนะ นี่ครับเห็นไหมครับ แต่ถ้าเราตีตามลมไม่มีปัญหาเลยครับนะนะ จะเลียหรือไม่เลียคือตามภาษาเราก็คืออ่าเลียเลียแกนสปูนนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับระยะก็ไกลเลยครับนะนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับในช่อง Aum On Tour ที่ นำมาฝากนะนะนะครับ ทั้งมือใหม่ทั้ง วิธีการแก้วิธีการตีนะครับตียังไงมันจะไม่ให้ฟู่นะครับแต่ถ้าเราตีตามลมอย่างนี้โอ้สบายครับนะนะตียังไงก็ได้ครับ ยังไงก็ไม่ฟู่ครับ ถ้าเราปรับตัวของ อ่าหน่วงแม่เหล็กแล้วนะครับ โอกาสฟู่มีน้อยครับนะนะถ้าเราตีตามลม แต่ถ้าเราตีสวนลม โอกาสฟู่สูงครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับนานาลองนำ นำไปประยุกต์หรืออนำไปใช้นะครับนานาท่านใดที่เข้ามาในช่อง Aum On Tour ก็ ลองติดตามดูนะครับหลายๆคลิปครับ ก็อาจจะมีทั้ง มีเทคนิคนะครับมีประโยชน์ หรือ เป็นวิธีที่นานะนำกลับไปใช้ ในหมาย อ่า ที่น้าๆออกไปตกปลานะครับน้าๆลองลองนำเทคนิคไปใช้ดูนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีเทคนิคใหม่ๆหรือมีวิธีใหม่ๆผมก็จะเอามาลงให้น้าๆได้มารับชมและได้มาติดตามกันทุกคนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับนะใน อี พี หน้าครับ ขอบคุณน้าๆนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับหากหากชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วนี้ครับ เนี่ยครับถ้าเราตี ตามลมตีง่ายมากครับนะนะ ตียังไงก็ไม่ฟู่ครับ โอเคครับ